สวัสดีครับสำหรับ Thanop dot com Review นะครับในครั้งนี้นะครับก็พามารีวิวนะครับแล้วก็ทำความรู้จักกับอุปกรณ์ที่อาจจะมีนวัตกรรมแปลกใหม่ขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะครับก็ ตัวนี้นะครับเรียกว่าหุ่นยนต์เช็ดกระจกนั่นเองนะครับซึ่งหุ่นยนต์เช็ดกระจกที่อยู่ด้านหน้าผมตอนนี้นะฮะมีขนาดเล็กนิดเดียวนะครับขนาดตัวเครื่องมันนี่ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ศูนย์จุดเก้าห้า กิโลกรัมนะครับก็ยังไม่ถึงหนึ่งกิโลเลยทีเดียวนะฮะซึ่งตัวนี้นะครับเป็นยี่ห้อที่มีชื่อว่า Mamibot นะครับ Mamibot ก็เป็นยี่ห้อจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ เข้ามาทำตลาดในเมืองไทยเนี่ยตั้งแต่ปีคศสองพันสิบหกนะครับก็ ตัวนี้นะครับมีรุ่นนะครับที่ชื่อว่า GlassBot ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอส นะครับผม ซึ่งหุ่นยนต์เช็ดกระจกที่เห็นด้านหน้าตัวนี้นะครับก็จัดว่า มีความครบเครื่องนะครับในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าหุ่นยนต์เช็ดกระจกเนี่ยนะครับ การทำงานของมันเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องยึดเกาะกับผนังแบบนี้นะครับยึดเกาะกับกำแพงแบบนี้นะครับแล้วก็ยึดเกาะกับกระจกอะไรต่างๆเนี่ยก็คือพูดง่ายๆคือจะต้องยึดเกาะกันในแนวดิ่ง เก้าสิบ องศานะครับซึ่งการที่จะ มีโอกาสที่จะล่วงหล่นตกหล่นมาบนพื้นนะครับสร้างความเสียหายกับตัวเครื่องหรือว่าพื้นของคุณได้ เช่นกันนะครับดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องมีระบบ safety ต่างๆนะครับเรื่องความปลอดภัยต่างๆเนี่ยก็ จำเป็นที่จะต้อง concern นะครับตระหนักกันมากมายเลยทีเดียวนะครับ มาถึงช่วงของการแนะนำส่วนประกอบต่างๆของตัวเครื่องนี้กันดูบ้างนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับก็ตัว GlassBot ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอส ตัวนี้นะครับก็แน่นอนฮะ จำเป็นที่จะต้องมีเชือกนิรภัยนะครับที่เห็นอยู่ด้านหน้านี่คือเชือกนิรภัยความยาวสี่เมตรนะครับซึ่ง อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นตะขอที่เอาไว้เกี่ยวกับ สิ่งที่สามารถยึดได้นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นรางม่านเอ่ยราวบันไดเอ่ยอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ แล้วก็ที่เกี่ยวตรงนี้นะครับก็จะมีอยู่สองฝั่งนะครับตัวนี้ช่องเกี่ยวเชือกนิรภัยนะครับแล้วแต่ว่าจะ ถนัดจะเกี่ยวฝั่งไหนนะครับจะยึดฝั่งไหนนะครับส่วนนี้นะครับเป็นช่องเสียบไฟตรงกับอะแดปเตอร์นะครับก็จะตัวเครื่องนี้ใช้ไฟนะครับขณะทำงานด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นปุ่มเปิดปิดสวิตช์เครื่องหลักนะครับก็เอาไว้ใช้ในการ เขาเรียกว่าสร้างภาวะสุญญากาศนะครับคือข้างในเนี่ยในตัวเครื่องนี้จะมีพัดลมสร้างภาวะสุญญากาศอยู่นะครับขนาดใหญ่แล้วก็พลังสูงมากแรงมากนะครับเพื่อที่จะให้เจ้าเครื่องนี้ที่น้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลเนี่ยยึดเกาะกับกำแพงได้อย่าง หนึบเลยทีเดียวนะครับ ก็อันนี้เป็นเป็นจุดที่ดีงามของมันนะครับ ซึ่งอันดับแรกนะครับ เวลาจะใช้งานเนี่ยจำเป็นที่จะต้องกดปุ่มนี้ค้างเอาไว้ สาม วินาทีก่อนนะครับ เพื่อทำการเปิดระบบพัดลมดูดอากาศ เพื่อสร้างภาวะสุญญากาศให้ในการยึดเกาะผนังกำแพงกระจกต่างๆนะครับผม ส่วนอันนี้นะฮะก็เป็นช่องนะครับที่จะเป็นช่องดูดลมเข้าแล้วก็ช่องปล่อยลมออกนะครับ ก็จะมีสองฝั่งแบบนี้นะครับ ซึ่งผมก็ใช้มันเป็นหูหิ้วได้ด้วยแบบนี้นะครับ แบบนี้นะฮะก็หิ้วไปหิ้วมาได้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับปุ่มเขาเรียกว่าปุ่ม touch on นะครับ หรือว่าปุ่ม start นั่นเองนะฮะก็เอาไว้ใช้ในการกดเพื่อให้หลังจากที่เราเอาเครื่องนี้ไปแปะที่กำแพงแล้วนะฮะ เราก็จะต้องกดปุ่ม start ตัวนี้นะครับ เพื่อให้เครื่องเนี่ยทำงานนะครับไต่ไปตามผนังกำแพงกระจกต่างๆ ได้อย่าง มีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับจริงๆ พอดียังไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับ ข้างในมันจะมีไฟนะครับ แจ้งเตือนบอกสถานะการทำงานต่างๆ ของตัวเครื่องอยู่นะครับ รายละเอียดอยู่ในรีวิวของ Thanop dot com เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นลำโพงนะครับ เอาไว้ส่งเสียงนะครับ การแจ้งเตือนต่างๆนะครับที่ว่าจะเป็นเสียงแบบปี๊บปี๊บปี๊บอะไรประมาณนี้นะครับผม ส่วนประกอบด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายซับซ้อนนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดกระจกนะครับ ซึ่งผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดกระจกเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเขาให้มาเยอะมากนะครับ อันนี้คือติดเครื่องมาแล้วสองผืนนะครับ แต่ว่ายังมีนี่ฮะ ให้สำรองมาอีกนะครับ ทั้งหมด หกคู่ด้วยกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคู่นี่นั่นหมายความว่า หก คู่นะครับ ก็จะมี สิบสอง ผืน บวกกับที่ติดมากับตัวเครื่องแล้วทั้งหมดเบ็ดเสร็จนะครับ สิบสี่ ผืนด้วยกันนะครับ ก็เอาสามารถถอดออกนำไปซักได้นะครับ วิธีถอดก็ไม่ยากเลยฮะ นี่ฮะ ก็คือแกะเอาตัวนี้มันจะเป็นยางยืดนะครับ เนี่ยดึงออกมาได้เลย แบบนี้นะครับ เนี่ยฮะ จะลักษณะคล้ายๆประมาณอย่างนี้นะฮะ ก็เอาไปซัก ทำความสะอาดได้ปกติเลยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีเขาเรียกว่าวงล้อทำความสะอาดให้ด้วยนะฮะ ซึ่งสามารถงัดออกมาได้นะครับ นี่ฮะ ล้อวงล้ออย่างนี้นะครับเขาเรียกว่า cleaning wheel นะครับ เป็นวงล้อทำความสะอาดนะครับ ก็สามารถติดตั้งเข้าไปได้ง่ายนะครับ ซึ่งมีอยู่มาแล้วมาให้ในเครื่องเนี่ยสองอันนะครับ แล้วก็ยังมีอะไหล่สำรองมาให้อีก สองอันนะครับ เผื่อเผื่อมันแตกนะฮะ หรือว่าชำรุดเสียหายนะครับ สรุปว่ามีอะไรสำรองมาให้ครบครันเลยทีเดียวทั้งตัวผ้าเองนะครับ แล้วก็ตัว วงล้อทำความสะอาดเองนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นใช้งานเครื่องหุ่นยนต์เช็ดกระจก Mamibot นะครับ GlassBot W หนึ่ง ศูนย์ S ตัวนี้นะฮะก็จะต้องมีการตระเตรียมเครื่องกันสักเล็กน้อยนะครับก็มีอยู่ไม่มากนะฮะเดี๋ยวเราให้ดูนะครับเริ่มต้นนะครับเสียบสายตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็เสียบเชือกนิรภัยนะครับเชือกนิรภัยตัวนี้ผมโยงยาวขึ้นไปถึงเพดานเลยทีเดียวนะครับผูกไว้กับเพดานนะครับกันตกครับกันตกแล้วเดี๋ยวก็อันดับต่อไปนะครับก็ด้านล่างตรงนี้นะฮะเราก็จะเอาตัวน้ำยาเช็ดกระจกนี่แหละนะครับมาฉีดใส่นะครับทั้งสองอันนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็มาเริ่มต้นใช้งานกันนะครับอันดับต่อไปนะครับเราจำเป็นที่จะต้องเปิดเครื่องตัวนี้ก่อนนะครับให้พัดลมดูดอากาศเนี่ยนะครับไม่ใช่ดูดฝุ่นนะครับพัดลมอันนี้เนี่ยมีหน้าที่ที่เอาไว้สร้างเขาเรียกว่าภาวะสุญญากาศนะครับให้กับตัวเครื่องนี้เนี่ยในการยึดเกาะติดกับกระจกได้ในแนวดิ่งได้นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นหุ่นยนต์เช็ดกระจกนะครับเราจะต้องทำงานในแนวดิ่งนะครับซึ่งการเปิดพัดลมนะครับในการสร้างภาวะสุญญากาศตัวนี้นะครับจะต้องกดปุ่มนี้ทิ้งค้างเอาไว้สามวินาทีครับอ่าแล้วนี่คือเมื่อเปิดเครื่องแล้วนะครับเสียงก็จะดังแบบนี้นะครับไฟแสดงสถานะนะครับก็แสดงออกมาเรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมต้องดึงนะครับต้องออกแรงดึงเพราะว่ามันยึดติดกับกระเบื้องของพื้นระเบียงอยู่นะครับเนี่ยดึงออกมาแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวจะนำมาแปะกับตัวตัวเครื่องนี้นะครับตัวกระจกเรียบร้อยนะครับก็จะได้มาลักษณะนี้ตอนนี้คือติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นแนวดิ่งแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาสั่งเริ่มต้นการใช้งานกันดูนะครับจริงๆแล้วนะครับการสั่งงานให้เครื่องเริ่มต้นการใช้งานนะครับมีสามวิธีด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งสามารถกดสั่งจากปุ่ม start ที่อยู่ในเครื่องนี้ได้เลยนะฮะนะครับปุ่มตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือสั่งให้เครื่องเริ่มต้นทำงานแล้วนะครับด้านการสั่งงานตัวเครื่องนะครับก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับเรามีสามโหมดหลักๆด้วยกันนะครับก็คือโหมดโหมดแรกนะครับโหมดแรกคือเป็นโหมดอัตโนมัตินะครับที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับมันจะขึ้นไปด้านบนสุดของกระจกนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาลงมานะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็วนลงมาเรื่อยๆตามลำดับที่เห็นตามลูกศรนี้เลยนะครับแล้วก็โหมดที่สองเหมือนกันนะครับก็จะวิ่งไปตามฝั่งด้านซ้ายมือก่อนนะครับแล้วก็ลงมานะครับแล้วก็โหมดที่สามนะครับก็จะวิ่งไปด้านขวามือก่อนแล้วก็ค่อยลงมานะครับแล้วก็โหมดสุดท้ายนะครับอันนี้ไม่ใช่โหมดอัตโนมัตินะครับแต่ว่าเป็นโหมดสั่งงานแบบ สั่งงานแบบแมนนวลนะครับ ก็คือสั่งสั่งเองว่างั้นนะครับ ก็วิธีการนะครับนี่ฮะวิธีการใช้งานก็คือสมมุติเราอยากให้เครื่องขึ้นบนนะครับเราก็กดขึ้นไป นะครับ กดลูกศรขึ้นนะครับ มันก็จะวิ่งไปขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราอยากจะต้องการเปลี่ยนอยากจะให้มันวิ่งลงมานะครับ เราจะกดมันลงแบบนี้ไม่ได้นะครับ มันไม่สนใจเราเห็นไหมฮะ มาเราจะต้องหยุดเครื่องก่อนนะครับ กดปุ่มหยุดเครื่องที่มุมขวาล่างก่อนนะครับปุ๊บ พอกดหยุดแล้วเครื่องหยุดแล้วนะฮะแล้วเราก็ค่อยกดให้มันลงมานะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ โอเคเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะให้มันไปทางอื่นนะครับอ่าไปอยากไปทางซ้ายมือนะครับ แต่ซ้ายมือของผมพอดีผมนั่งอยู่ในในห้องนะครับ แต่ว่าตัวเครื่องอยู่นอกห้องนะครับ ถ้าสมมุติผมกดไปทางซ้ายเนี่ย ตัวเครื่องจะไปทางขวานะครับ มันจะไปชนกับขอบของกระจกพอดีนะครับ ไม่เชื่อลองดูนะฮะ นี่ฮะมันจะวิ่งซ้ายไปปุ๊บแล้วมันก็จะไปชนนะครับ ซึ่งก็เราต้องสั่งให้มันไปทางขวานะครับ ไปทางขวานั่นก็คือมันจะมาทางซ้ายของเรานะครับ เพราะตอนนี้เราอยู่ ฝั่งตรงข้ามกันนะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ถ้าอยากใช้งานโหมดอัตโนมัติก็ได้นะครับ กดไปที่โหมดอัตโนมัติได้เลยนะครับ อันนี้จะง่ายเลยนะครับ กดปุ๊บนะครับ แล้วก็เอามือถือวางเลยฮะ แล้วก็นั่งดูมันทำงานไปนะครับ นี่นะครับอพอออกมาดูด้านนอกนะครับ ก็ ลักษณะการทำงานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เสียงเครื่องค่อนข้างดังนะครับ ก็แนะนำให้ถ้าอยู่บนคอนโดมิเนียมนะครับ ก็ขอให้ทำเป็นในเวลากลางวันจะดีกว่านะครับกลางคืนอาจจะไป รบกวนนะครับห้อง ข้างๆได้เช่นกันนะครับ ลักษณะก็นี่ฮะที่มันทำความสะอาดก็จะเป็นวงๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะฮะเดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าให้มันให้มันทำหลายๆรอบนะครับ เดี๋ยวมันจะหายไปเองนะครับไอ้ วงกลมตรงนี้นะฮะ ทีนี้นะครับเป็นอีกคำถามหนึ่งที่หลายคนนะครับ ก็จะต้องมีคำถามเหมือนกับผมที่ได้รับเครื่องนี้มาตอนแรกนะครับ ก็คือว่า ในเมื่อเครื่องนี้เนี่ยมันใช้ไฟอยู่เห็นไหมครับ ใช้ไฟอยู่นะครับ เพราะว่า จะต้องเสียบไฟไว้ตลอดนะครับ ถ้าสมมุติว่าเกิดไฟดับขึ้นมานะฮะณเวลาที่ กำลังทำงานอยู่แบบนี้พอดีพอดีนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องนี้นะครับ เขาบอกว่ามันมีแบตเตอรี่นะครับสำรองภายในเครื่องนี้ขนาด ห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ซึ่งสามารถปล่อยให้ตัวเครื่องนี้สามารถใช้งานได้ต่อไปอีกประมาณ สิบ นาทีได้นะครับ แต่ในสเปคระบุไว้บอกว่าอีก สามสิบ นาทีนะครับ แต่ว่า เพื่อความ safety นะฮะเพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็ แนะนำให้ใช้ประมาณอีก สิบ นาทีก็พอนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวลองดึงปลั๊กตัวนี้ออกนะครับ
อ่านี่ผมลองดึงออกแล้วนะครับ ลองดึงดึงดึงตัวอะแดปเตอร์ออกนะครับ ตัวเครื่องนี้นะครับจะสังเกตว่ามันไม่หยุดการทำงานนะครับ แต่ว่าตัวพัดลมเนี่ยจะ ทำงานได้ช้าลงนะครับ เพื่อที่จะให้ ตัวเครื่องนี้เนี่ยยังมีแรงยึดเกาะนะครับสุญญากาศกับตัวกระจกนี้อยู่ อ่ะสมมุติว่าไฟมานะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาตัวอะแดปเตอร์อันนี้นะครับ เสียบไฟเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ก็สังเกตดูนะครับ ก็จะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ โดยไม่มีปัญหานะครับ กดปุ่ม start เพื่อเริ่มต้นการทำงานอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ลองสังเกตดูนะครับว่าถ้าผมจะพยายามดึงตัวเครื่องนี้ออกมานะครับนี่ผมออกแรงมันค่อนข้างมากนะครับ มันก็ยังไม่ออกต้องออกแบบออกแรงเยอะมากๆนะครับ ถึงจะออกนะครับ ก็วิธีการอยากจะหยุดเครื่องทำงานก็ดึงมันออกมานะครับ ก็ต้องออกแรงนิดนึงนะครับ แล้วก็มาวางไว้บนพื้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยกดหยุด นะครับ เพื่อดับเครื่องแบบนี้เป็นการ ปิดการใช้งานนะครับผม
สังเกตเห็นได้ว่านะครับเจ้าหุ่นยนต์เช็ดกระจก GlassBot W หนึ่งหนึ่งศูนย์ S ตัวนี้นะครับก็มีความสามารถในการเช็ดทำความสะอาด กระจกต่างๆได้หลากหลายเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นบานกระจกประตูห้องอาบน้ำเป็นต้นนะครับอย่างที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับหรือแม้แต่อย่างเช่น พวกตามบานเลื่อนตู้เก็บเสื้อผ้าเป็นต้นนะครับอย่างที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้เช่นกันนะครับก็สามารถที่จะ ช่วยปีนขึ้นไปนะครับไปเช็ดด้านบนได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องเอาบันดงบันไดมาปีนนะครับเพราะว่าถ้าเราแก่แล้วนะครับอาจจะพลัดหล่นตกลงมาได้นะครับก็ร่างกายบาดเจ็บอีกนะครับไม่คุ้มกันนะฮะซึ่งนอกจากนี้นะครับมันก็ยังสามารถที่จะออกไปเช็ดด้านนอกนะครับกระจกที่อยู่ด้านนอกอาคารที่เราไม่สามารถปีนออกไปได้อย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกที่อยู่คอนโดมิเนียมอย่างผมเป็นต้นนะครับช่วยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะฮะนอกจากนี้นะครับนอกจากนี้เยอะเหลือเกินนะฮะนอกจากนี้มันก็ยังช่วย เช็ดนะครับทำความสะอาดพวกหยากไย่ใยแมงมุมต่างๆที่อยู่บนเพดานนะครับพวกตามกำแพงเนี่ยมันจะชอบไปเกาะอยู่ตามขอบมุมเพดานต่างๆนี่ก็ช่วยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับก็เอาเป็นว่าใครที่คิดว่าจำเป็นนะครับก็ลองพิจารณาตัว GlassBot W หนึ่งหนึ่งศูนย์ S เอาไว้นะครับ ครับสำหรับ Thanop dot com Review นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ